ครับ สวัสดีครับนะครับ ก็วันนี้ มาพูดถึงนะครับ โปรตีนนะครับสำหรับการลดน้ำหนักแน่นะครับสำหรับการลดน้ำหนักแล้วก็วิธีการลดน้ำหนักให้ได้ผลนะครับ ด้วย แนวคิดใหม่นะครับ แล้วก็วิธีการที่เราได้ศึกษาเรียนรู้มาตลอดหนึ่งปีนะครับ ตลอดหนึ่งปีเลยที่เราได้ จำหน่ายสินค้าคือโปรตีน ลดน้ำหนักหรือโปรตีนหุ่นดีนะครับเพื่อช่วยในการปรับหุ่นหรือรูปร่างเนี่ย เราจำหน่ายถ้าจำไม่ผิดเนาะก็มีการเปิดตัวช่วงประมาณสัก ตุลาคม ประมาณสักช่วง ตุลาคมปีที่แล้วนะครับแล้วก็จำหน่ายจริงๆเนี่ยประมาณพฤศจิกายนนี่ก็ มาเป็นครึ่งปีนะครับก็จะเริ่มมีคนที่ทานแล้วได้ผลลัพธ์มากๆเลยนะครับแล้วก็ได้ผลลัพธ์น้อยหน่อยแล้วก็ไปวิเคราะห์วิจัยเพื่อช่วยให้ลูกค้าทุกคนนะครับ กลับมามีหุ่นดีได้อย่าง จริงจังนะครับจริงจังก็คือแบบ เออกลับมามีหุ่นนะครับแล้วก็เราทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อไอตัวโปรตีนเนี่ยนะครับไอตัวตัวเนี้ยนะครับตัวลีนเชคของเราเนี่ยมัน เหมาะกับคนที่อ่า เป็นคนที่สูงสูงวัยหน่อยสูงสูงวัยหน่อยของผมก็สามสิบห้านะ <laughs> สามสิบห้าถึงหกสิบห้าคือกลุ่มพวกนี้นะครับมันจะมีมันจะมีการลดน้ำหนักที่ไม่ได้เหมือนไม่อาจจะไม่ได้เหมือนคนทั่วไปที่เป็นวัยรุ่นนะครับเพราะว่าระบบการเผาผลาญแล้วก็พฤติกรรมเนี่ย มันไม่ได้เหมือนกับ วัยรุ่นหรือวัยทำงานในช่วงต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเลยเราเลยได้ข้อมูลมาว่าอ๋อทานแบบเนี้ยได้ผลดีมากทานแบบเนี้ยได้ผลแต่น้อยหน่อยนะครับแล้วก็จะมาไล่เรียงให้ฟังว่าแบบไหนถึงได้ผลเพราะอะไรเราถึงหุ่นดีขึ้นเพราะอะไรเราถึงผอมลงนะครับวันนี้คลิปอาจจะไม่นานมากนะครับเพราะว่าทำคลิปให้กับลูกค้าใหม่ดูด้วยแล้วก็ลูกค้าที่เคยซื้อหรือเป็นลูกค้าประจำแต่ยังไม่เคยซื้อในกลุ่มของผลิตภัณฑ์โปรตีนลดน้ำหนักหรือหุ่นดีนะครับ อย่างแรกเลยครับ ทำไมเราถึงหุ่นดีขึ้นหรือทำไมเราอ้วนขึ้นก่อนถูกไหมเอาตรงนี้ก่อนนะนะครับ ผมขอแชร์ไปนิดนึงก่อนนะครับแชร์ไปนิดนึงก่อน อ่า ใครเข้ามาดูสดนะครับทักทายได้ใครเข้ามาดูสด ของพี่เบสเดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับไม่รู้ว่ามีใครดูสดไหมเพราะว่าช่วงนี้ เอ่อสิบโมงนะครับสิบโมงเนี่ยเป็นเวลาที่ผมจะว่างจากการประชุมแล้วก็พยายามจะมาทำคลิปอธิบายสินค้าเนาะเพราะว่าลูกค้าหลายท่านก็อยากให้อธิบายสินค้านะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาต เช็คเสียงนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับเช็คเสียงก่อนนะครับมาอ่ะโอเค โอเคนะครับเสียงดีมากเลยนะครับ ผมขออนุญาตแชร์ไปหน้าเพจตัวเองนิดนึงก่อนนะครับ ขออนุญาตแชร์ อ่าโอเคนะครับ ก็คือว่าอย่างแรกเลยนะครับ การที่เราจะมีรูปร่างที่ดีขึ้นได้เนี่ยที่มีผลลัพธ์เร็วสุดเลย เร็วสุดก่อนนะ เร็วสุดก่อนนะครับ นั่นคือการที่เรา ลดพลังงานเข้า หรือการคุมอาหาร หรือการอดอาหาร หรือการทานอาหารที่น้อยลงกว่าปกติ โอเคไหมโจทย์แรกนะครับ เราทานอาหารน้อยลงกว่าปกตินะครับ เมื่อเราทานอาหารน้อยลงกว่าปกติแล้วนะครับ ร่างกายเนี่ยจะเริ่มอย่างแรกเลยก็คือขับน้ำออกนะครับ น้ำหนักที่หายไปในช่วงแรกเนี่ย อาจจะเกิดจากการที่เป็นน้ำเป็นน้ำนะครับ กับกับ กับกับโฟลว์หรือการไหลของปริมาณอาหารในร่างกาย พอเราชั่งไป ตอนเย็นเนี่ยอาจจะหนักสมมุติว่าหนักห้าสิบโล แต่พอตอนเช้าอ่ะอยู่ดีๆเราก็เหลือประมาณสักสี่สิบเก้านะครับทั้งๆที่ยังไม่ทำอะไรเลย พวกนี้มันคือมันมันมันคือลักษณะของของน้ำนะครับที่ ออกจากร่างกายไปแล้วก็ขับถ่ายอะไรไปก็จะค่อยๆลดลงนะครับ นั่นคือปริมาณเข้าออก เข้าออกของอาหารแล้วก็น้ำในร่างกายนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราสังเกตดีๆมันจะค่อยๆลดลงนะครับ ถ้าเราคุมอาหารนะครับค่อยๆลดลงแต่หุ่นมันจะไม่เปลี่ยน หุ่นน่ะมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ ทีเนี้ยวิธีการทำให้หุ่นเปลี่ยน อย่างรวดเร็วนั่นคือการลดไขมัน โอเคไหม การลดไขมัน การลดไขมันเนี่ยจะเป็นวิธีการที่ทำให้หุ่นเปลี่ยนแม้กระทั่งน้ำหนัก มันไม่ลง หรือมันลงน้อยมากนะครับ คือมันลงน้อยมากเช่น หนักห้าสิบอย่างเงี้ยครับแต่พอเราเราลดไขมันลงนะครับซึ่งตรงเนี้ย จะต้องมีเครื่องวัดแต่ถ้าเกิดไม่มีเครื่องวัดเนี่ย มีเทรนเนอร์ท่านหนึ่งบอกว่าสังเกตหุ่นเลยครับเอวหลวมไหมเดินคล่องตัวขึ้นไหมหน้าไม่บวมแล้วหรือเปล่าเนี่ยอาจจะเห็นผลประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ วันหากทำได้ถูกต้องนะครับ นั่นคือการที่ทำให้ไขมันลดลงทีเนี้ย ไขมันลดลงเนี่ยมันมีวิธีการทำได้อยู่สองเรื่อง โอเคไหมโอเคไหมครับสองเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือออกกำลังกายซึ่งตรงเนี้ยใครทำหรือไม่ทำ ก็ มีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไปนะครับแต่วันนี้เราจะมาบอกถึงในมุมที่ถ้าและถ้าไม่มีเวลาออกกำลังกายล่ะเราสามารถทำให้ตัวเองผอมลงหรือหุ่นดีขึ้นได้ไหม ทำได้ครับนะครับทำได้ครับ คืออย่างนี้ครับ ในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเคยเข้าฟิตเนสนะครับหรือเราศึกษาเรื่องลดน้ำหนักมาบ้างหรือการควบคุมรูปร่างหรือทำให้หุ่นดีเนี่ย เขาจะบอกว่าไอ้หุ่นที่ดีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ยิมซิกแพคเนี่ยไม่ได้อยู่ในยิมมันอยู่ในห้องครัว ความหมายของเขาที่จะบอกก็คือว่าความเป็นจริงอะครับ การที่เราจะมีรูปร่างที่ดีได้มันอยู่ที่การกินล้วนๆ อยู่ที่การกินล้วนๆนะอ่ะมาถึงตรงนี้ก่อนนะ เราอยากหุ่นดีเรามีเรื่องของการกินและเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่ากินแบบไหนเนี่ยมันถึงจะลงเร็วหมายถึงว่ารูปร่างอ่ะมันเปลี่ยนเร็วโอเคไหม ตราชั่งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถดูได้แต่ไม่ค่อยชี้วัดผลนะครับไม่ค่อยชี้วัดผล ผมเคยมีดูอยู่คลิปหนึ่งนะครับท่านอาจจะนึกตามก่อนวันนี้อยากจะเล่าไปยาวๆเลยไม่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 ค่อยสลับรูปขึ้นมาให้ดูเพราะว่า เล่ายาวน่าจะเห็นภาพกว่า มันมี คนคนหนึ่งครับเขาพยายามอดอาหารอดอาหารเขาหนักหกสิบ หกสิบเนี่ยเขาก็อยู่ในกลุ่มลดน้ำหนักทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเออเขาเขากินแค่นี้แหละเขาเขากินน้อยลงเขากินข้าวน้อยลงเขากินผักแต่ตัวเขาเองอ่ะสูงร้อยประมาณร้อยแปดสิบแล้วก็หกสิบนี่ก็ผอมอยู่แล้วนะ พอลงไปอีกประมาณสิบโลอ่ะครับหุ่นมันไม่ได้เปลี่ยนขึ้นเลยนะ คือคือใบหน้าเขารูปร่างเขาเนี่ย แล้วดูดูไม่ออกว่าผอมลงหรือดูไม่ออกว่าหุ่นดีขึ้น นั่นคือการที่ลดน้ำหนักแบบอดอาหาร โอเคไหมโอเคไหมนะครับคือคือตัวเขาเองเนี่ยเขาสูญเสียมวลกล้ามเนื้อซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของร่างกายไปโดยที่รูปร่างไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าตรงเนี้ย ผมกำลังจะบอกอะไรใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาเราลดน้ำหนักอ่ะส่วนมากคนไทยเนี่ยจะลดน้ำหนักจากการที่เราอ้วน เรามีรูปร่างท้วมเราอ้วนเรามีไขมันเยอะเพราะอาหารไทยอร่อยมีทั้งแกงกะทิมีขนมหวานมีชานมไข่มุกมีน้ำตาลอะไรมากมายเนี่ยมันทำให้เราอ้วน ผมจะบอกว่าอย่างนี้ครับอันนั้นน่ะมันเป็นข้อดีของคนไทยที่จะลดน้ำหนักถูกไหมเพราะว่าถ้าเราอ้วนโดยที่มีไขมัน วิธีการที่ทำให้คุณหุ่นดีเร็วสุด มันเร็วกว่าก่อนมันมันเร็วกว่าตอนที่ทำให้คุณอ้วน อ่ามาตรงนี้นะ เวลากว่าเราจะอ้วนน่ะมันใช้เวลานะหนึ่งปีสองปีถูกไหมค่อยๆอ้วนขึ้นมาใช่ไหมครับแต่เวลาเราผอมลงครับเหลือเชื่อไหม มันทำได้เร็วมาก เพราะว่าคุณสามารถนำไขมันออกได้เร็วกว่าการที่สะสมไขมัน อันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนไม่ค่อยรู้แต่ แต่ว่าการที่จะเอาไขมันออกครับมันต้องมีวิธีการที่ถูกต้องซึ่งวันนี้ผมจะบอกว่ามันถูกต้องคืออะไรโอเคไหม อย่างแรกครับใครมีปากกาจดได้นะผมพิมพ์ก็ได้นะครับพิมพ์ได้ไหม ไม่พิมพ์แล้วกันไม่เป็นไรนะครับ เล่าไปเลยอย่างแรกครับจำง่ายครับหนึ่งครับ คือคุณ ทานอาหารโดยการลดของมันของทอดลงแบบเด็ดขาดไปเลย ฟังดีๆนะครับ อันนี้คือทฤษฎีดั้งเดิม และก็ยังใช้ได้ดี และปีนี้เป็นปีที่คนกลับมาใช้วิธีนี้แล้วแล้วหุ่นดีมาก ผมจะไม่พูดว่าผอม หรืออ้วนแล้วนะ ผมจะพูดว่าหุ่นดี หุ่นดีก็คือรูปร่างดีขึ้น โอเคไหมรูปร่างดีขึ้นนะครับ ก็คือดูสุขภาพดีนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะช่วยให้คนเนี่ยอายุประมาณ สามสิบห้า ถึง ห้าสิบห้า หกสิบห้า เนี่ย มีรูปร่างที่ดีขึ้น แล้วไปสอดคล้องกับสุขภาพดีนะครับ โอเคไหมก็อย่างแรกเลยครับ อย่างแรกเลยครับนะครับ ใน เก้าสิบ วันนี้นะ ผมใช้คำว่า เก้าสิบ วันแล้วนะ ผมไม่ใช่ หกสิบ วันแล้วนะ ผมใช้คำว่า เก้าสิบ วัน เพราะ เก้าสิบ วันเนี่ยมีคนเห็นผลลัพธ์ชัดนะครับ แล้วก็ พยายามยืนระยะไว้นิดหนึ่งนะครับ บางทีเนี่ยบางคนเขาจริงจังมากเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งก็เห็นผลแล้ว แต่แต่ว่าเราจะพูดถึงคนส่วนมากที่ดูเพจของสุขภาพดีไปกับยูสมายก่อนนะครับ หรือลูกค้าของโปรตีนลีน หรือลูกค้าใหม่ที่เข้ามาดูนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย คุณทำได้ไหมตัดของมันของทอดทิ้งก่อนเลยจากชีวิต หรือกินน้อยสุด หรือกินน้อยสุด อยากเคาะอยากเคาะอยากเคาะอ่ะนี่เคาะหน่อย อุ้ยมันไม่แกงอ่ะ หรือกินน้อยสุด หรือกินน้อยสุดนะครับวิธีการนี้นะครับ มันจะทำให้ไขมันที่เข้าไปเนี่ยมันลดลงก่อน ไอ้ไขมันที่เข้าไปลดลงเนี่ย พลังงานที่เข้าไปก็ลดลง พอมันเริ่มลดลงอะครับ มันจะค่อยๆทยอยใช้ไขมันในร่างกาย เพราะฉะนั้นนะครับ การที่ร่างกายเริ่มใช้ไขมัน แน่นอนครับ ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบห้า วัน หรือไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย คุณสังเกตหุ่นได้เลยว่าหุ่นเปลี่ยน แม้กระทั่งน้ำหนักไม่ไม่ลงนะ น้ำหนักไม่ลงนะ แต่หุ่นเปลี่ยน ยกเว้น ยกเว้นคนที่อ้วนแล้วก็ตัวใหญ่หรือมีน้ำหนักเกินไปไกลๆเลยอ่ะเนี่ยครับคือผู้ชายหนักร้อยกว่าโล หรือผู้หญิงหนักแบบแปดสิบเก้าสิบเนี่ย อันนี้น้ำหนักมันจะลงด้วย แล้วก็หุ่นเปลี่ยนด้วยนะครับ อันนี้ได้ผลเร็วมาก ตัดของมันของทอดออกก่อนเลย ลองดูซิทำได้ไหม ไหวไหมนะครับ อย่างที่สองครับ ตัดอาหารที่มีน้ำตาลทรายออกอีกอันหนึ่งนะครับ มันจะไปติดอยู่ไม่กี่เรื่องครับ เวลาลูกค้าผมทำเนี่ยนะครับ มันจะติดอยู่ไม่กี่เรื่องหนึ่งคือเวลาเราไปซื้ออาหารกินส่วนมากนะ ทั้งทั้งน้ำมันแล้วก็น้ำตาลจะเยอะ จะเยอะ อันนี้ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็พยายาม ผมใช้คำว่าพยายามในแต่ละวันแต่ละมื้อเนี่ยเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ พยายามอ่าไม่กินไม่กินอ่าอาหารที่มันมีน้ำมันเยอะ แล้วก็น้ำตาลก๋วยเตี๋ยวเนี่ยน้ำตาลเยอะมากนะครับ แล้วก็อาหารข้าวราดแกงเนี่ยต้องบอกเลยว่าน้ำมันเยอะมาก น้ำตาลก็เยอะตาม แต่อร่อย แต่อร่อยนะครับ คือคือถ้าเราสังเกตเนี่ย ถ้าเราถ้าเราไปถามพฤติกรรมลูกค้าที่ลดได้ ลดได้นะครับ แต่ไม่เยอะมากเนี่ย ส่วนมากแล้วก็คือมื้อเที่ยงเนี่ยเรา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 ทานอาหารลักษณะเนี่ยค่อนข้างเกือบทุกคนเลย มันก็เลยลดช้านะครับ ทีนี้ถ้าคุณทำสองอย่างนี้ได้นะ เอาอย่างแรกก่อนนะ คุณทำสองอย่างนี้ได้นะครับ คุณอาจจะยังไม่ต้องทานอาหารเสริมหรือโปรตีนเสริม แค่นี้คุณลองไปทำดูก่อน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน มันจะเริ่มลง คุณจะเริ่มเปลี่ยน กัดฟันนิดนึง เจ็ดวันแรกมันจะลำบากทรมานมาก แต่สักพักมันจะเริ่มชิน พอหุ่นคุณเริ่มเปลี่ยน คนเริ่มทักว่าคุณผอม คุณจะเริ่มมีกำลังใจ คุณจะเริ่มมีกำลังใจแล้วคุณก็แบบ เอ้ย ทำต่อ อะไรเงี้ย รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เจ๋งอะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวทำให้มากขึ้น คือถ้าเกิดมันถึงจุดที่คุณอยากทำให้มากขึ้น อยากเห็นผลลัพธ์มากขึ้นนะครับ อันนี้แหละมันจะเข้าสู่วิถีแห่งความผอม โอเคไหม เพราะฉะนั้นนะครับ สองอย่างแรกที่ต้องทำเลยก็คือตัดของทอดก่อน ลองดูก่อนเลยไหวไหม สองนะครับ ก็คืออาหารตามสั่ง อาหารข้าวราดแกงนะครับ ที่มีความมันผัดต่างๆเนี่ย หรือแกงกะทิ หรือที่มันมีรสหวานเนี่ย ลดก่อนได้ไหม ตัดก่อนได้ไหม เปลี่ยนเป็นข้าวมันไก่ที่เรากินข้าวสวยกับไก่ หรือเรากินเกาเหลา เกาเหลาได้อยู่แล้ว เกาเหลาเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็บอกว่าน้ำมันเจียวไม่เอา คือพยายามอย่างละนิดอย่างละหน่อย ตัดออก ตัดออกนะครับ และข้อสามครับ กินอาหารน้อยลงจากเดิมครึ่งหนึ่ง กินอาหารน้อยลงจากเดิมครึ่งหนึ่ง กินอาหารน้อยลงจากเดิมครึ่งหนึ่งคืออะไร สมมุติว่าเราเคยกินข้าวราดแกงหนึ่งจานนะครับ กับข้าวสองอย่างราดปลาตุ้มๆนะครับ กินน้อยลงครึ่งหนึ่ง อาจจะเหลือกับข้าวอย่างเดียว ข้าวก็คือครึ่งเดียว ทานแค่ครึ่งเดียวบอกคุณป้าว่า ป้าวันนี้ขอเอาข้าวน้อยๆ กับข้าวก็ครึ่งเดียว คือบางคนบอกว่า พี่พี่เบส น้องเบส แต่พี่ไปอยู่ออฟฟิศ พี่จ่ายตังค์ห้าสิบบาท พี่ควรได้กินข้าวเต็มที่ อ่า อันนั้นคือเรามองเรื่องความอิ่ม ถูกไหม ถูกไหม แต่ถ้าเกิดเราจะมองเรื่องความผอม เราจะมองเรื่องความผอม เราจะมองเรื่องหุ่นดีเนี่ย เรา เราปรับ เราเอาใหม่ เราบอกเขา เรากินอยากกินครึ่งเดียวนะครับ คุณทำสามข้อนี้ คุณทำสามข้อนี้นะครับ แต่ผมพิมพ์ให้ก่อนนะ ผมพิมพ์ให้ก่อนนะครับ ใครเข้ามาดูสดทักได้นะ ผมมีอาจจะมีอะไรแจกให้พิเศษนะครับ หนึ่ง อ่ะ หนึ่งเลยนะครับ หนึ่ง นะครับ ตัดของทอดของมัน อ่า นะครับ สอง มันจะ มันจะต่อกันไปเนี่ยนะครับ สอง ตัด ตัดอาหารที่เติมน้ำตาลทราย ผมใช้คำว่าน้ำตาลทรายนะนะครับ เพราะว่าน้ำตาลธรรมดาเนี่ยไม่ค่อยมีผล สามนะครับ อ่ะ สาม ทานอาหารลดลงครึ่งหนึ่ง อันนี้คือ คือ ควิกวิน ผมใช้คำว่า ควิกวิน ขึ้นไหมปึ๊บ อ่าขึ้นไหมอ่าเฮ้ยขึ้นเออเจ๋งมากนะครับอ่ะ สามอย่างนี้ checklist เลย ทำเลยวันนี้วันนี้ดูคลิปปุ๊บทำเลยนะครับยังไม่ต้องไปซื้ออาหารเสริมหรือหรือของลดน้ำหนักหรือซื้อ Lean Shake ก็ได้ถ้าใครยังยังยังอยากลองก่อนนะนะครับทำสามอย่างนี้หุ่นเปลี่ยนแน่ผมผมยังย้ำนะไม่ใช้คำว่าน้ำหนักลดแล้วนะ คือลดอะลดลดมากน้อยไม่เป็นไรแต่หุ่นเปลี่ยนแน่นะครับเจ็ดถึงสิบสี่วันหุ่นเปลี่ยนแน่นอน และสักยี่สิบเอ็ดวันถึงสามสิบวันเนี่ยคุณจะเริ่มรู้สึกเลยว่าหรือเริ่มมีคนทักว่าเฮ้ย ผอมลงว่ะ เฮ้ยหุ่นดีว่ะเฮ้ยหล่อขึ้นว่ะเฮ้ยสวยขึ้นว่ะ แถวแถวนี้เลยมันจะเริ่มมามันจะเริ่มแวบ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  ข้อสี่ครับเดี๋ยวผมเพิ่มเพิ่มเข้าอีกนะครับเป็นข้อสี่อ่าข้อสี่ สี่ นี่เป็นเทคนิคลับของคนอยากผอมเร็ว นะครับ ทานน้ำ ทานน้ำผมจะไม่บอกเยอะๆนะทานน้ำ ห้าลิตรต่อวัน อ่ะนะครับพิมพ์ไปไหม ทานน้ำห้าลิตรต่อวันผมบอกห้าลิตรไปเลยนะครับอันนี้เอาสูตรได้ผลสุดก่อนใครปรับได้น้อยกว่านี้ไม่เป็นไรห้าลิตรก็แปลว่าขวดใหญ่ อย่างน้อยๆสามขวด นะครับสามขวดก็คือตื่นมาก็ซัดเลยนะครับสักครึ่งขวดหรือที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่พยายามยามกินน้ำตลอดเวลา พยายามกินน้ำตลอดเวลาทำให้ได้ห้าลิตร นะครับไม่เอาสามเลยนะสมมติก่อนสามก็ได้ห้าก็ได้ เอาห้าเลยเอาห้าเลยแล้วเอาห้าเลยแล้วก็ทำให้พวกนี้นะสี่ข้อนี้นะครับ ขอขอต่อเนื่องเลยนะครับขอต่อเนื่องเลย อ่านะครับ ทานน้ำ สี่ลิตรต่อวันอ่านี่นะครับ ต่อเนื่องต่อเนื่องเลยนะครับ ข้อที่ห้านะครับที่น่า สนใจมากๆเลยคือ ทานมื้อเช้า ทานมื้อเช้า อ่ะ ทานมื้อเช้านะครับทานมื้อเช้า นี่ ทานมื้อเช้าเอาห้าข้อพอเอาห้าข้อพอทำแบบนี้นะครับทำแบบนี้ ทำแบบนี้ทุกวันเป็นเวลา เก้าสิบวันไปเลยเก้าสิบวันไปเลยทำเรื่อยๆมากน้อยไม่เป็นไรแต่ให้ยึดกฎห้าข้อนี้ก่อนนะครับกฎห้าข้อนี้ก่อน ในแต่ละมื้อ ก็ใช้ลักษณะนี้หมดนะครับผมยังไม่ได้บอกว่าต้องไฮโปรตีนผักเยอะๆอะไรอย่างนี้ยังยังก่อนนะเอาแบบนี้ก่อนเอาง่ายๆก่อนก็คือ ตัดของมันของทอดนะครับแล้วก็ตัดอาหารเติมน้ำตาลทรายนะครับทานน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็ ทานอาหารลดลงครึ่งหนึ่ง ทำทำแบบนี้เลยทำแบบนี้เลยนะครับทำแบบนี้เลยแล้วแล้วแล้วต้องบอกเลยว่า สุดยอดแน่นอนครับ จะมีหุ่นที่เปลี่ยนอ่ะทีนี้พอเรามีหุ่นที่เปลี่ยนแล้วคุณอยากได้ไวไหม ถ้าคุณอยากได้ไวครับมันมีตัวช่วยตัวนี้นะครับเป็นโปรตีนที่ผมโชว์อยู่เลย อันเนี้ยวิธีการคือทานมื้อเย็น สองช้อนทานมื้อเย็นนะครับทานมื้อเย็นอ้าวนะครับ ตัวช่วย ตัวช่วย ให้ เห็น ผลไวสุดโอเคไหม นะครับ ทานลีนนะครับ อ่ะทานลีนนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า มื้อเย็น นะครับ สองช้อน สองช้อนนะใช้สองช้อนนะครับสองช้อน สองช้อน นะครับน้ำ น้ำ ห้าร้อย ถึงหกร้อยนะครับถึงหกร้อย โอเค อ่านะครับ โอเค อ่าตรงนี้นะครับ อันนี้คือถ้าใครอยากลงเร็วแล้วอยากอยากให้มันลงเร็ว ทานลีนมื้อเย็นนะครับสองช้อนเคล็ดลับเคล็ดลับทานก่อนพระอาทิตย์ตกดินเคล็ดลับนะครับทานก่อนพระอาทิตย์ตกดินโอเคไหมนะครับสูตรนี้นะครับใครดูมาดูเดินหน้าย้อนหลังดูได้ครับทีเนี้ย ลีนคืออะไรทำไมมันถึงช่วยให้คุณหุ่นดีหรือผอมลงได้ลีนนะครับมันเป็นธัญพืชสี่ตัวนะครับให้โปรตีนนะครับมันเลยเรียกโปรตีน plant-based แต่เป็นโปรตีน plant-based แบบใหม่คือมันไม่ได้สกัดตัดแต่งหรือสังเคราะห์นะครับมันเป็นโปรตีนบดจากธัญพืชส่วนประกอบก็คือมีถั่วลันเตาถั่วขาวข้าวโพดแล้วก็มันแก้วนะครับซึ่งสี่ตัวนี้ถ้าใครเคยศึกษานะครับ ใครเคยศึกษาเกี่ยวกับการลดน้ำหนักเนี่ยมันเป็นตัวช่วยลดน้ำหนักทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นกินมันแก้วมื้อเย็นก็ผอมเออกินข้าวโพดมื้อเย็นก็ผอมเออกินโปรตีนสูงก็ผอมนะครับกินถั่วขาวก็ไขมันลดลงผมก็เลยเอาสี่ตัวนี้นะครับมารวมกันนะครับทำเป็นผงแล้วก็เอามาชงดื่มทานเพื่ออะไรครับเพื่อให้ลูกค้าสะดวกนะครับ เราทำสิ่งนี้มาเพื่อช่วยให้คนอยากหุ่นดีเนี่ยหรืออยากลดน้ำหนักหรืออยากปรับหุ่นเนี่ยมีวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือหยิบตัวนี้มาชงทานมื้อเย็นอันนี้เราก็จะมีไฟเบอร์ช่วยขับถ่ายเราจะมีตัวเผาผลาญไขมันมีช่วยให้อิ่ม แล้วในระหว่างนั้นนะครับหกโมงเย็นไปจนถึงประมาณแปดโมงเช้าเนี่ยแปลว่าคุณนะไม่มีอะไรเลยที่คุณ เอ่อเข้าไปในร่างกายในระหว่างนั้นครับร่างกายจะเริ่มเผาผลาญไขมันออกนะครับเผาผลาญไขมันออกนะครับ อันนี้คือวิธีการลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วแล้วก็ยั่งยืนแล้วก็หุ่นเปลี่ยนนะครับมาดูรีวิวกันนะครับมีคนมีรีวิวไหมมีเยอะแยะเลยนะครับผมขึ้นไว้หน้าเพจ มีทั้งลดกันสองคนผัวเมียนะครับเขาเขียนอย่างนี้นะก็คือ อ่า ทานไปแล้วสามเดือนตอนนี้หุ่นเปลี่ยนเยอะมากแล้วก็ง่ายมากเพราะว่าเขาก็ไม่ออกกำลังกายเลยเขาบอกเขาก็ทำงานกลับมาก็กินแบบนี้แหละ แล้วก็ทำตามคำแนะนำก็คือไม่กินหวานไม่กินมันกินน้ำเยอะหน่อยนะครับแล้วก็กินลีนเป็นมื้อเย็นทำมาสามเดือนตอนนี้ ผู้ชายลดไปเจ็ดโล ว่าเอวเนี่ยลดไปจากสามสิบแปดตอนนี้เหลือสามสิบสองหรือสามสิบสามแกบอกโอ้โหกางเกงนี่เปลี่ยนหมด ผู้หญิงก็ลดลงไปสองโลนะครับแต่ว่ารูปร่างนี่คือเอวเอวนี่มาสวยแล้วก็หน้าไม่บวมตัวไม่บวม คือเราเริ่มเห็นเลยว่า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 เราผอมลงในสามเดือนนะครับอันเนี้ยมีรีวิวหน้าเพจเขาก็ยืนยันว่าเขาอ่ะก็ไม่ได้ออกกำลังกายนะคือคือพฤติกรรมเขาไม่ได้ออกกำลังกายอยู่แล้วแต่เขาอยู่กรุงเทพก็อาจจะเดินขึ้นรถไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่ของเขาเนี่ยเขาก็อธิบายมาดีมากนะครับแล้วก็มีคนที่ลดได้น้อย นะครับแต่ก็ลดลงเนี่ยผมก็อธิบายเขาว่าเออเราดูซิเราพฤติกรรมเป็นแบบไหนก็ส่วนมาก ส่วนมากก็ยังไม่ได้ตัดตัดของทอดเต็มที่พอเราไม่ได้ตัดของทอดนะครับ ไขมันที่อยู่ในของทอดเนี่ยหรือของผัดพวกนี้หรือพวกข้าวแกงเนี่ย มันยังกลับเข้าไปสะสมเพิ่มคือมันอาจจะออกไปสิบมันกลับเข้าไปแปดหรือกลับเข้าไปสิบหรือถ้าเกิดเราเราอร่อยจัดก็เข้าไปเกินกว่าเดิมอีกมันก็เลยขึ้นขึ้นลงลงเราก็เลยไม่ผอมสักทีไง เพราะฉะนั้นเนี่ยลีนเนี่ยนะครับมันเป็นแค่ตัวช่วยทำให้คุณน่ะลดการทานมื้อเย็นลงแล้วก็ทำให้ตัวในร่างกายเนี่ยมันเริ่มปรับไขมันมาใช้ คือถ้าเกิดการที่คุณทานพวกมันแก้วพวกอะไรพวกนี้นะครับ อ่าหรือถั่วลันเตาพวกนี้มันจะทำให้ร่างกายเนี่ยนำไขมันมาใช้เรื่อยๆทุกทุกวันมันใช้วันละหนึ่งวันละสองรวมกันเก้าสิบวันก็เป็นเก้าสิบ นะครับเนื้อไหมเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราจะหุ่นดีไปอีกยาวๆเลยแล้วก็สำหรับสายที่แบบอายุอ่าสามสิบห้าขึ้นไปเป็นวัยทำงานแล้วไม่มีเวลาเข้ายิมแต่เริ่มอยากหุ่นดีหรือปรับหุ่นหรือโอ้โหบางคนเนี่ยคุณแม่มาอายุห้าสิบห้าหมอบอกว่าเอออ้วนหมอบอกไขมันเยอะก็เริ่มอยากลดน้ำหนักพอลดน้ำหนักปุ๊บเนี่ยก็ ก็ต้องนึกถึงโปรตีน นึกถึงออกกำลังกายนึกถึงอดอาหารถูกไหมครับแต่ที่พี่เวทกำลังจะบอกก็คือว่าอาหารนะไม่ต้องอด กินนั่นแหละนะครับกินนั่นแหละแต่ว่า ไปกินเป็นแบบน้ำพริกได้ไหมกินปลาต้มปลาทูนึ่งเป็นปลานึ่งได้ไหมเป็นเป็นย่างได้ไหมเป็นย่างยังดีนะเป็นย่างได้ยังดีนะครับแล้วก็เกาเหลาก็ไม่มีของมันนะครับทานแล้วจะสวยเหมือนเจ้าของผลิตภัณฑ์โอเคครับขอบคุณมากครับนะครับ แหมอันนี้เพื่อนพี่เกดขอบคุณมากครับนะครับ ก็ก็มีมีหลากหลาย วิธีเลยนะครับที่จะทำให้คุณหุ่นดีขึ้นนะครับอันนี้ส่วนผสมก็คือถั่วลันเตาเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันแก้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวโพดหวานเนี่ย ยี่สิบ แล้วก็ถั่วขาวเนี่ยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถั่วขาวเนี่ยใส่ สิบเปอร์เซ็นต์ คนแพ้ถั่วขาวก็ก็ทานคนแพ้ถั่วขาวทานได้เพราะว่าใส่น้อยนะครับ ตัวหลักๆเลยที่ทำให้ผอมคือเนื้อถั่วลันเตาเพราะเนื้อถั่วลันเตาเนี่ยมันมันโหลดโปรตีนพร้อมกับรีดไขมันออกมันเป็นความลับของสินค้านี้นะมันโหลดโปรตีนพร้อมกับรีดไขมันออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทานเป็นมื้อเย็นแค่ชงทานชงทานชงทานแล้วก็อีกสองมื้อเนี่ย ไม่ทานมันทานทอดไม่ทานน้ำตาลที่เติมเข้าไปนะครับอันนี้แล้วก็กินน้ำเยอะๆอ่าแถมอีกนิดนึงนะครับแถมอีกนิดนึงอยากผอมเร็วกว่านี้อีก ให้นอนสี่ทุ่ม ให้นอนสี่ทุ่มอย่านอนดึกกว่านี้เพราะพอหลังสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนร่างกายจะเริ่มสะสมไขมันอีกแล้วคุณก็จะอ้วนกลับมาอ้วนอีกนะครับคือถ้าเราอยากจะเห็นผลเร็วเนี่ย ห้าถึงหกอย่างเนี้ยพยายามทำให้ครบแล้วก็ทำให้จริงจัง ถ้าคุณกัดฟัน ผมจะไม่ได้บอกว่าให้กัดฟันเก้าสิบวันนะนี่คือความลับ คุณกัดฟันแค่เดือนแรก เดี๋ยวเดือนที่เหลือเนี่ยคุณจะทำด้วยความชิลๆคุณจะทำด้วยความง่ายและคุณจะมีความสุขเพราะว่าคุณจะหล่อขึ้นคุณจะสวยขึ้นคุณจะแบบ สุขภาพดีแบบเอ้ยทำไมเราเราเราดีขึ้นแล้วถ้าใครแบบสี่สิบห้าสิบนัดหมอตรวจเนี่ยหมอต้องทักเลยว่าเฮ้ยทำไมไปทำอะไรมาดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับโปรตีนลีน เป็นโปรตีนที่ทานและปลอดภัยสุดเนื่องจากว่าไม่มีการเติมสารสกัดไม่เติมของปรุงแต่งไม่เติมสีกลิ่นรสไม่เติมอะไรเลยนะครับเป็นธัญพืชบดผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับชงทานง่ายเหมือนกับปั่นทานเราขายความสะดวกสบายสำหรับคนอยากลดน้ำหนักอยากหาอะไรทานแทนมื้ออาหารมื้อเย็นนะครับส่วนใคร ส่วนใครอยากปรับไปทานเป็นมื้อไหน แล้วแต่บางคนบอกพี่เอ่อหนูก็เอ่อเอามาทานเช้าได้ไหมพอดีหนูรีบอ่ะหนูทานเช้าได้แต่เที่ยงกับเย็นหนูก็แต่เย็นเนี่ยเย็นยังไงก็ต้องไม่ ไม่ทานมืด พยายามเลย พยายามทำให้ได้คือแบบบางทีแบบเราเลิกงานแบบเลิกแล้วทานสองทุ่มอ่ะคือทานทานสองทุ่มเนี่ยผมบอกเลยไม่รอดลดน้ำหนักไม่รอดไม่ ไม่ค่อยลง ไม่ค่อยเห็นผลโอเคไหมวันนี้สรุปประมาณนี้เดี๋ยวผมอาจจะเขียนสรุปไว้ในคลิปนี้นะครับแล้วก็ ใครสนใจเนี่ยนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่ เป็นเดือนที่เราจะ อยากจะจุดไฟให้กับคนที่อยากลดน้ำหนักครึ่งปีหลังเรามีโปรโมชั่นครับปกติตอนนี้ลูกค้าใหม่ที่เข้ามาดูเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทคือราคาปกติเนี่ย buy one get one แต่เดือนนี้ผมแนะนำว่าให้ซื้อชุดสามกระปุกนะครับคือสามกระปุกเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะจะได้สามกระปุกซึ่งราคาตกกระปุกละหกร้อย ดีมากถ้าใครกะเอายาวเลยนะครับคือทานแล้วเอาอยู่เลยก็คือทานสักหกกระปุกก็ซื้อไปเป็นชุด ชุดหนึ่งประมาณแค่ สามพันกว่าบาท สามพันกว่าบาทเนี่ยได้หกกระปุกได้โปรตีนหกกระปุกนะคือคุณมองแค่ในมุมของการได้การทานโปรตีน plant-based ยี่สิบห้ากรัมต่อมื้อเนี่ยนะครับ ก็คุ้มแล้วนะครับแล้วใครคิดว่าเออจะลดน้ำหนักไปพร้อมกันเนี่ยโปรตีนลีนเนี่ยตอบโจทย์และต้องบอกว่าอร่อยรสชาติดีทำให้ไม่อยากหวานด้วยนะครับอันนี้ก็ ชวนครับครึ่งปีหลังใครอยากหุ่นดีนะครับก็ใช้เวลาสามเดือนนี่เดือนเดือนขึ้นเดือนเจ็ดนะเจ็ด แปด เก้านะครับเจ็ด แปด เก้าก็เดือนสิบก็จะมีรูปร่างที่ดีละแล้วใครอยากทานยาถึงสิ้นปีเลยก็เดี๋ยวค่อยมาซื้อก็ได้ตอนหุ่นดีแล้วนะครับแต่วันเนี้ยใครอยากจัดจัดโปรโมชั่นกับเราก็แนะนำไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้สามกระปุกแบบนี้นะครับสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็โปรโมชั่นนี้นะครับก็ขอหนึ่งร้อยชุดแรกที่ตัดสินใจอยากผอมแล้ว ลองสั่งซื้อกันเข้ามาดูนะครับเดี๋ยวผมจะสไลด์ให้ดูอีกสักหนึ่ง สอง สามสไลด์ อ่ะนี่คือรูปร่างต่างๆครับที่มีคนลดแล้วก็มีรีวิวนะครับที่อันนี้ราคาเก่านะราคาเก่าสไลด์นี้ไม่ได้เปลี่ยนขอโทษทีนะครับราคาปัจจุบันคือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอ่ะ ก็มีรีวิวเยอะเลยนะครับผมก็ อธิบายประมาณนี้นะครับวันนี้ถ้าใครอยากหุ่นดีด้วยวิธีง่ายๆก็ ทาน ลีนเชคช่วยในหนึ่งมื้อแล้วก็มื้ออื่นนะครับตัด ของมันของทอดตัดน้ำตาลทานน้ำห้าลิตรคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย หกสิบถึงเก้าสิบวันนะครับ จะมีหุ่นที่เปลี่ยนไปแบบมหาศาลเลยนะครับแล้วก็ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่จะ หุ่นดีหรือกลับมาหุ่นดีหรือถูกบังคับให้หุ่นดีแล้วเนี่ยอย่าลืมครับอยากหุ่นดีด้วยวิธีง่ายๆก็ทานลีนเชคนะครับ ทุกวันวันละหนึ่งมื้อวันนี้สวัสดีครับ